เพนเนี่ยต้มสุกเลย และยังหลอกอีกว่ามีผีนางนาคดุร้าย
ไม่ได้นะ
ไอ้แบบเนี้ย สงสัยต้องให้พี่โน่เขาจัดการเองซะมั้ง
พวกแกเป็นทหารหญิงเหรอ
ก็ใช่นะสิ ปล่อยเราไปนะ
ถูกแล้วล่ะป้าชัดเลย ยึดถูกต้องตามกฎหมาย ที่นาของป้าขาดจำนองแล้ว คุณเชิด นั่นไงจอมสิครับไหนล่ะ ว่าแต่คุณทนายเอาปืนมาด้วยหรือเปล่า คือว่าผม ไม่ต้องอายแล้วไม่ต้องอายอีกแล้ว
นี่ใช้อาจารย์ดอนคิงไปจับผีหน่อย
มันจะดีหรือพ่อเหลิม
ดีหรือไม่ดีฉันก็ไม่รู้อะ พอไหวไหม
เมื่อไหร่ล่ะ
เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีก่อนที่ฉันจะต้องเสียตัวให้ผี
มีงี้ด้วยเหรอ
นี่พี่เลิศจะแวะร้านเฮงทำไม
เอ็งไม่เห็นอีลำดวนเมียไอ้เพียรหรือว่าไอ้ลอย
เห็น พี่เลิศจะไปทำอะไรลำดวนมัน
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเทวรูปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
เป็นเทวรูปนิลดำ ทรงยืนถือไม้เท้า
ผมอยากจะขอร้องพี่ขอเทวรูปคืน อะไรที่ไหน อวยปล้นเปิ้ลใครที่ไหนพ่อ หลบได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว สุภาพชนน่ะเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก
เหรอ
เดี๋ยว
เอาดิ วันนี้ผมไม่สู้คนเอาดิ
เขาบอกจะนายไงแบบนี้
โถ่ก็ไหนบอกว่าจะมาช่วยคนไง
จะไปช่วยคนด้วยนะไงท้องทะเลไงที่ศูนย์วัฒนธรรม
เมื่อไหร่
ก็11 ตุลาไง
เอาผมไปด้วยคนได้ไหม
เอาก็ไปดีกว่า
ทอล์กทะเลน3 ชั่วโมงเต็ม ซื้อบัตรที่ Imagine สยามสแควร์ช้าหมด
ขอเชิญพบกับ คุณ Nick Orono และพี่เปียกครับ
Si deseo sonreír, pienso solamente en ti, en la magia del amor, en tu piel, en tus amor.
ชื่อจริงเลยชื่อสมนึก นะครับซึ่งเป็นชื่อที่
ชื่อเชยเลย
อะไรเชยสมพล
สมพล
เขาเรียกตัวเองสมพล งั้นผมสมนึก ก็คงจะต้องเป็น สมนึก คือมุกเราจะลึกไปตามสภาพของเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะฮะ คือถ้าท่านคิดได้แล้วขำที่นี่ท่านรีบขำก่อนเลย นะครับโอ้เด็กนี่เนี่ยปลูกผมเนี่ยเนี่ยถ้าผมมีลูกสาวผมอยากได้อย่างนี้เลยนะเนี่ย
อ้าว
จริงๆ
ถามจริงข้าวแฟนไปฝากพ่อเด็กเขาไว้ดิ
ฮะ
เดือน
เมื่อเจอความรักที่เธอต้องการ
กบ
แดงให้มีความหวานเหมือนมวลดอกไม้
กบ
ดำ
กบ
แดงอย่าให้ความรักสูญสิ้นสลาย
กบ
ดำ
กบ
แดงแต่สิ่งสุดท้ายยากที่จะลืม
กบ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 
แต่สิ่งสุดท้าย ก้าวเก แล้วมาประสานเสียงอะไรกันอะไรอะไรป๊อกด้งป๊อกเด้งอย่างผมสมัยก่อนเหมือนกันเล่นทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลิกแล้วการพนันถ้าไม่เชื่อพนันกันคนละ500ไหมมา คนเรามันต้อง
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
อบายมุขนะครับ
อบายมุขอย่าไปเล่นครับ
อย่าไปเล่นครับหันมาเล่นอวัยวะกันครับ ออกกำลังกายว่าย
คือออกกำลังกาย
จะได้หุ่นแบบผม
ไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่
พอแล้วพอแล้ว ฉันว่าแกลืมแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ประสาทจนเสียกับฝั่งเนี้ยไม่ลืม
เอาเสือพลโดนยิงไง เพราะว่าผมตอนนี้ผมเกิดไม่ทัน
เหรอพี่เกิดไม่ทันเหรอครับตอนนั้นพี่อยากกลับไปเกิดใหม่ไหมพี่
เล่นเพลง
นักดนตรีไม่เกี่ยวนะครับ
นักดนตรีไม่เกี่ยวกัน
ฉันชอบเล่นบอลเลยฉันชอบเขี่ย
ชอบเสียงแล้วต้องลืมเสีย我愿情不可违今夜我心多烦恼。
หวังเชาและหมา คอยเคียงข้าง ทั้งหารวมน้ำสาบาน กับเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่ ดีมาก เสียเสีย 你好吗ไม่มีใครฟังภาษาจีนออกสัก เห่าผู้เห่า เห่ากังเสียงเบาแล้วกัน แสดงว่าวังนี้ไม่ค่อยสบายกัน ภาษาจีนก็บอกว่าเห่าผู้เห่านี่หมายถึงสบายดีไหมถ้าเกิดสบายก็บอกว่าเห่า ถ้าไม่สบายก็บอกผู้เห่า ถ้าคนมาก็เห่าเฮ้ย ไอ้นี่ก็ชี้นำอยู่เรื่อย นี่วังนี้ตกลงว่าเราจะ เห่า เห่าไม่เห่าดี เห่าผู้เห่า อัวก็ดีใจเพราะทุกคนก็เห่ากันเสียงดังทุกคนเลย สบายใจ
เป็นไงบ้างครับคืนนี้เป็นคืนส่งท้ายแล้วหลายท่านยังมีอาการวิงเวียนจากการเมาเรืออยู่นะครับวิธีการแก้การเมาเรือนี่ง่ายนิดเดียวได้คุยและปรึกษากับหมอแล้วบอกว่าเวลาเรามีอาการเมาเรือขึ้นมาทานยาไม่ทันแล้วจริงๆนะครับแก้ไขไม่ได้จริงๆก็ออกไปกราบเรือนะครับ อาเจียนเลยป่ะไม่กราบเรือคือส่วนข้างๆเรือแล้วมองไปไกลๆสูดลมหายใจเต็มปอดแล้วก็อ้วกนะฮะ ตรงนี้ต้องมีโซ่อยู่แน่เห็นเป็นล่ามกันน่าดูเลย <laughs> Hello, how are you today? เนี่ยคุยกันดีๆหาว่าเราควายซะแล้ว เป็นเรา โอเค enjoy your trip นะ
อย่าลืมนะ
<laughs>
Verb to นะ
โอ้ดูนะ Can you speak Thai? Oh, me too. English. Enjoy. ไม่ว่าคราใด เมื่อยังมีที่ใจแสงสา ไม่ว่าคราใด เมื่อสิ้นแรงท้อใจไร้เรี่ยวแรงเมื่อยามนั้นฉัน อยู่ได้เพราะเธอ อยู่คู่แผ่นดินนี้ สุริโยไทย ไม่ว่าใคร นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวล เจ้าพี่เอ๋ยผีหลอกผีหลอก ไปไม่ละน้อง โยบ้านนี้ ถ้าชอบดนตรีแล้วไปแล่โนรา รักหน้าเจ้างาม สาว ของว่างหลังบ่าย
ของว่างของว่างหลังบ่ายทั้งหญิงและชายมาหน้าจอสุขสันต์ เด็กๆหรือเยาวชนคนชรา มาสิมาเพลินอารมณ์ชมกัน
ของว่างหลังบ่ายมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคนะคะมาถึงช่วงของคนไทยยิ้มได้วันนี้คุณ Nick Orono นะคะยังจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวย่านตลาดน้ำบางน้อยจังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ ซึ่งหากว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณรัชนีวันนะคะชอบสรรหาอาหารอร่อยๆแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฝีมือชาวบ้านในท้องถิ่น ก็พลาดไม่ได้ทีเดียวไปติดตามกับคุณนิกค่ะ
ไทยยิ้มได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคนไทยยิ้มได้กับผมนายนิโกโรโนครับแล้ววันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้อยตำบลกระดังงาจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านนายกครับวันนี้จะมีโอกาสได้ลงน้ำไหมครับ
มีครับเดี๋ยวผมจะพาคุณนิก
ฮะ
ลงคลอง
ลงของเลยนะครับท่านนายกครับผมครับ
ทันทีเลยครับเชิญครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ขึ้นชื่อที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปไหนอะไรอย่างไร กินตีนไก่กันก่อนดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคนไทยยิ้มได้กับผมนายนิกโอโรโนครับโอกาสหน้าเราจะไปยิ้มได้กันที่ไหนอย่าลืมตามกันไปนะครับสำคัญที่สุดคือวันนี้คุณยิ้มหรือยังสวัสดีครับ เย้
หวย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  หวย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 น้องเคยเล่นหวยหรือเปล่าหวยมันเล่นง่ายไม่เบาอยู่คู่ไทยเรามานมนานรู้จักกันมาแต่โบราณเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมือง อยากจะรวยให้ลองเล่นหวยดูสักที เพื่อดวงดีได้เป็นเศรษฐีเลยนะล่างบนโต๊ะเต็งอย่าช้ารีบมาซื้อหากันหน่อยอย่าเพิ่งเซ็งเพราะไม่ได้เล่นกันบ่อยหากไม่ถูกเลยแล้วงานชักลอยต้องซื้อบ่อยๆไม่ว่างวันไหนหวยจ๋าหวยจ๋าหวยอยากรวยเล่นหวยกันใหญ่หวยดีหวยเด็ดมากมายอาจารย์ไหนดีต้องรีบไปก่อนนอนทุกคืนต้องตั้งใจฝันถึงหวยให้ได้มาอยากรวยจะช่วยยังไงแล้วเกิดเป็นคนไทย
ซื้อหวยสิครับ
ปีนี้นาแห้งฝนแรงและข้าวยากมาแพง
ซื้อหวยสิครับ
อยากมีบ้านพร้อมที่ดินแต่ไม่เอาหนี้สิน
ซื้อหวยสิครับ
ซื้อหวยมาตั้งหลายปีแต่ไม่ถูกสักทีน่ะ
ก็เลิกซื้อสิครับ
เลิกเล่นเถอะนาไม่ต้องไปคว้าหาทางรวยเลิกเล่นหวยไม่พายให้รวยหรอกนะ เลิกเร็วหรือว่าเลิกช้าเรามาเลิกหวยกันเถิดเลิกเล่นหวยไม่ช้าความรวยบังเกิดเล่นทำไมให้มันเลยเถิดเลิกหวยบันเจิดเลิกเถิดหวยจ๋า
ใต้ดินบนดินใต้ดินบนดินใต้ดินบนดินก็โดนกินทุกที แทงบนแทงล่างสองตัวสามตัวแทงไปมั่วๆก็โดนกินอยู่ดี
อยากจะรวยให้ลองเล่นหวยดูสักที
เผื่อดวงดีได้เป็นเศรษฐีเลยนะ ล่างบนโต๊ะเต็งอย่าช้ารีบมาซื้อหากันหน่อยอย่าเพิ่งเซ็งเพราะไม่ได้เล่นกันบ่อยหากไม่ถูกเลยแล้วงานชักไกลต้องซื้อบ่อยๆไม่ว่างวดไหน หวยจ้าหวยจ้าหวยอยากรวยเล่นหวยกันใหญ่หวยดีหวยเด็ดมากมายอาจารย์ไหนดีต้องรีบไปก่อนนอนทุกคืนต้องตั้งใจฝันถึงหวยให้ได้มาอยากรวยจะช่วยยังไงแล้วเกิดเป็นคนไทย
ซื้อหวยสิครับ
ปีนี้นาแห้งฝนแรงและข้าวยากมากแพง
ซื้อหวยสิครับ
อยากมีบ้านพร้อมที่ดินแต่ไม่เอาหนี้สิน
ซื้อหวยสิครับ
ซื้อหวยมาตั้งหลายปีแต่ไม่ถูกสักที
เลิกซื้อสิครับ
เลิกเล่นเถอะนาไม่ต้องไขว่คว้าหาทางรวยเลิกเล่นหวยไม่พาให้รวยหรอกนะ เลิกเร็วหรือว่าเลิกช้าเรามาเลิกหวยกันเถิดเลิกเล่นหวยไม่ช้าความรวยบังเกิดเล่นทำไมให้มันเลยเถิดเลิกหวยบันเจิดเลิกเถิดหวยจ้าหวยจ้าหวยจ้าหวยไม่รวยก็หวยหรอกจ้าแข็งใจเอาไว้เถอะนาถึงแม้หวยดีจะมีมาแข็งใจเอาไว้อย่าอ่อนล้ารอไว้งวดหน้ากันเถิดหวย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 น้องเคยเล่นหวยหรือไม่หวยมันหาซื้อง่ายได้อยู่ทั่วเมืองไทยให้เบิกบานรู้จักกันมาแต่โบราณเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองหวยจ๋าหวยจ๋าหวยไม่รวยก็หวยหรอกจ้าแข็งใจเอาไว้เถอะนาถึงแม้หวยดีจะมีมาแข็งใจเอาไว้อย่าอ่อนล้ารอไว้งวดหน้ากันเถิดหวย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 น้องเคยเล่นหวยหรือไม่หวยมันหาซื้อง่ายได้มีทั่วเมืองไทยให้เบิกบานรู้จักกันมาแต่โบราณเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมือง หวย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 หวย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 